สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบแปดนะครับ อี พี ที่สองเก้าแปดนะครับ มีพระสวยๆพระเก่าๆมานำเสนอ ยี่สิบแปด รายการนะครับ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการละสองร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสองถึงรายการที่ยี่สิบแปด เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก แปด ไลน์ ไอ ดี ใช้เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ มาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับ รายการแรกนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับ สมเด็จปกโพนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ เนื้อแห้งๆนะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ พระซุ้มกอนะครับ พระซุ้มกอเนื้อดินลงรักนะครับพี่ ด้านหลังลายผ้านะครับ เนื้อเก่าๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับ ต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับ พระปิดตานะครับ พระปิดตาเนื้อผงนะครับพี่ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ สมเด็จนะครับพี่ สมเด็จพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะครับ เก่าขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับ พระซุ้มกอนะครับ เนื้อดินนะครับพี่ พระซุ้มกอเนื้อดินนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับ ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ พระขุนแผนนะครับ ด้านหลังฝังพระเนื้อชินนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ พระนางพญานะครับ เนื้อดินนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ พระรอดนะครับพี่ พระรอดเนื้อดินนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อเก่าๆนะครับพี่ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ เก่าๆมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนวลนวลมันๆนะครับพี่ ลงรักนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับพระปิดตาเนื้อผงนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ หลังแบบนะครับพี่ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านเก่าๆนะครับพี่ ด้านหลังโรยแร่นะครับ ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับพระชัยวัฒน์หล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อนวลๆนะครับพี่ ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับพระแก้วมรกตนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ เหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะครับพี่ หลังยันนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับพระซุ้มกอนะครับ พระซุ้มกอเนื้อดินหลวงพ่อโหน่งนะครับพี่ วัดคลองมะดันนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับพระผงสุพรรณนะครับ เนื้อดินดำนะครับพี่ เนื้อเก่าๆมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับพระสังกระจายนะครับ เนื้อผงนะครับพี่ คุกลักนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เก่าๆมันๆเลยนะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการสุดท้ายนะครับ พระกิ่งหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เก่าๆเลยนะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ ก็ครบทั้ง ยี่สิบแปด รายการแล้วนะครับ ดูแลชอบหรือถูกใจตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ